สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกรรไกรตัดหญ้านะ เอ้ยไม่ใช่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวกรรไกรตัดกิ่งต้นไม้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยใช้ดีมาก ราคาน่าจะประมาณ 50-60 บาทนะคะ บวกค่าขนส่งก็ไม่เกิน100อ่ะ แล้วปรากฏว่าก็ใช้ได้ดีนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ นี่นะคะ มันก็ง่ายดี แล้วมันก็ไม่เป็นสนิมง่ายอ่ะ โอเค เห็นไหม โอ้โห ตัดได้จริงๆอ่ะ คือแบบว่าสมคำล่ำลือ ไม่ต้องกลัวเป็นสนิมเลยอ่ะ นี่คือใช้มาได้หลายวันแล้วนะคะ เกือบอาทิตย์ละ แล้วก็โดนน้ำบ้าง โดนอะไรบ้าง คือเป็นคนไม่ค่อยรักษาของอะค่ะ เป็นมุม เป็นมุม แดดมา นะคะ เห็นไหมล่ะเนี่ย แบบอย่างคมอะ